สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนนะคะ หนูจะมาอัปเดตเดรสสวยๆให้คุณพี่ได้รับชมกันค่ะ ตัวละ 69 บาทเท่านั้น ซื้อ 3 ตัว 207 บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปนะคะ พี่ๆสามารถเอาเบอร์หนูนะคะ ไป add LINE ได้เลยหรือพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็น สามารถยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อกับหนูได้เลยจ้า มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเดรสสีแดงเป็นมินิเดรสมีการแต่งเอวนะคะทำให้เราดูเซ็กซี่ขึ้นมา ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บค่ะคุณพี่ๆค่ะซิปซ่อนตะเข็บสวยมีซับในนะคะ ตัวนี้ อก 30 นะคะเอว28 สะโพกฟรี อก 30 เอว28 สะโพกฟรีค่ะคุณพี่ๆค่ะ อยากหาเดทออกงานสักตัวนะ ราคาแบบนี้คุ้มมากๆค่ะ ตัวแรกไปเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อก 36 เอว32 สะโพกฟรี อก 36 เอว32 สะโพกฟรีค่ะ เขาจะเป็นสีดำสนิทนะคะ เขาจะมีการแต่งเอวนะ เพื่อทำให้เราดูมีเอวขึ้นมาอุ้ยตัวนี้เหมือนสาวยุโรปเลยค่ะพี่ๆขาหาเดทออกงาน หรือหาเดทเข้างานสังคมนะคะ สีดำหรูมากๆเลยค่ะพี่ๆขาตัวต่อไป มองไกลๆเหมือนผ้าไทยมากเลยนะคะ ตัวนี้อก 32 เอว28 สะโพก 38 ค่ะ อก 32 เอว28 สะโพก 38 ค่ะ ใส่แล้วดูสวยมาก พี่ๆ คนไหนนะคะที่ทำงานในองค์กรของรัฐ อยากหาเสื้อที่ใส่แล้วดูสุภาพ หรือใส่แล้ว ดูไม่เก่าไม่เอาจนเกินไป แนะนำเลยค่ะ 69 บาททุกตัวค่ะ คุณพี่ๆค่ะ ตัวนี้ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บเหมือนกันนะคะ สวยๆเลยค่ะ สวยมาก ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้มีการเล่นลูกไม้นะคะที่ปลายแขน มีการเล่นลูกไม้ที่ปลายแขน มี ลูกไม้ทั้งตัวเลยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้อก 34 เอว28 สะโพก 48 ค่ะ อก 34 เอว28 สะโพก 48 ค่ะ คุณพี่ๆ สวยมาก พี่ๆ คนไหนนะ อยากหาเดทเนี่ย ไว้ออกงานไว้ไปงานขาวดำหรือไปงานสังคมตอนกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย สีดำเป็นสีที่ไม่เคยตกเทรนเลยค่ะ สวยมากๆ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะพื้นของเขาจะเป็นสีกรมนะคะ อกอยู่ที่ 34 เอว 30 สะโพก 40 ค่ะ อก 34 เอว 30 สะโพก 40 สวยๆเลยค่ะ เป็นผ้ายืดนะคะอุ้ยพี่ๆดูเนื้อผ้าของเขา นี่ การแต่งคอของเขาก็สวยเหมือนกันค่ะ สวยๆเลยค่ะตัวนี้ ตัวต่อไปเลยค่ะ ว้าว ตัวนี้นะคะจะให้ความรู้สึกเหมือนผ้า2ชิ้นค่ะ ตัวนี้อก 34 นะคะ เอว 40 สะโพกฟรีค่ะ อก 34 เอว 30 อ่ะ ขออภัยค่ะ เอว 40 สะโพกฟรีนะพี่ๆ สวยมากๆเลยค่ะ คุณหนูมาก สวยเก๋ไม่เหมือนใครเลยอ่ะ มีซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวนี้ซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ อุ้ยคุณหนูคุณใจ ตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ 34 เอว 30 สะโพกฟรีค่ะ อกอยู่ที่ 34 นะคะ เอว 30 สะโพกฟรีนะคะ เหนือเข่าขึ้นมาหน่อยนะพี่ๆขา ด้านล่างมีการแต่งระบายแบบนี้นะคะ สวยเลยซิปซ่อนตะเข็บเหมือนกันค่ะคุณพี่ๆ สีของเขาจะเป็นเหมือนสีโอรสนะคะ น่ารักตัวนี้ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ พื้นของเขานะคะจะเป็นสีดำค่ะ เป็นพื้นสีดำนะคะ ด้านล่างมีการแต่งกระโปรงที่ตัดกับเสื้อนะทำให้ดูแบบดูเก๋ๆไปอีกแบบค่ะ ตัวนี้อก 36 เอว 30 สะโพก 50 ค่ะ อก 36 เอว 30 สะโพก 50 ด้านบนจะเป็นผ้ายืดๆหน่อยนะคะ ใส่สบายมาก ใส่สบายสุดๆเลยค่ะ คุณพี่ๆขา ตัวนี้นะ ถ้าคุณพี่ๆคนไหนรับทักแชทหาหนูได้เลยจ้า ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะ น่ารัก ตัวนี้น่ารักมาก พื้นเป็นสีกรมค่ะ มีการแต่งแขนนะคะ จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะ ตัวนี้มีการเย็บตรงนี้ค่ะ มีการเย็บด้านหน้าทำให้เราดูมีส่วนมีทรงด้านหน้าอกนะคะ ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บค่ะ คุณพี่ๆขา ด้านหลังเขาจะมีซิปซ่อนตะเข็บ ตัวนี้อก 34 เอว 30 สะโพก 40 ใส่แล้วดูเรียบๆหรูๆมากเลยค่ะ คุณพี่ๆขา น่ารักมาก สีสดมาก สีเข้มมากเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นมินิเดทนะคะ เป็นเดทน่ารักน่ารักนะสำหรับสาวไซส์เล็กนะคะ ตัวนี้อกอยู่ที่ 32 สะโพก 26 นะคะ แล้วก็หนูขออภัยค่ะ ตัวนี้อกอยู่ที่ 32 นะคะ เอว 26 นะคะ สะโพกอยู่ที่ 46 ค่ะ น่ารักมาก ด้านหลังนะคะ เป็นซิปอย่างเงี้ยแล้วก็มีเชือกผูกนะคะ น่ารักมากๆเลย ใส่กับเสื้อคลุมสักตัวตอบโจทย์มากเลยค่ะตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลย ตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ 30 ค่ะ เอว 28 สะโพก 48 ค่ะ ลูกไม้ทั้งตัว สวยเก๋ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีออกครีมนะคะ มีซิปซ่อนตะเข็บอยู่ที่ด้านข้างค่ะ คุณพี่ๆขาหนูทวนไซส์ให้อีกรอบนะคะ อกอยู่ที่ 30 ค่ะ เอว 28 สะโพก 44 ค่ะ สวยๆเลยใส่ไปทะเล ตัวนี้นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ 32 เอว 28 สะโพก 44 ค่ะ อก 32 เอว 28 สะโพก 44 ค่ะ น่ารักเก๋มาก นี่คุณหนูคุณใจเหลือเกิน เขามีคอปกค่ะ ด้านหน้ามีกระดุมนะคะ เราไม่อยากเรียบร้อยจนเกินไป แกะกระดุมออกสักเม็ดเพื่อความเซ็กซี่ในตัวนะ แล้วก็จะมีการแต่งเอวนะคะที่เป็นโบนะ พี่ๆสามารถมัดได้นะคะ ด้านหลังของเขานะคะจะเป็นผ้าทูโทนนะ เป็นสีครีมและสีดำสวยมากแม่ พี่ๆคนไหนนะชอบมารับไปได้เลยค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ สีแดง เราดำเธอแดง พี่ๆดู นี่ อก 32 เอว 28 สะโพกฟรี อก 32 เอว 28 สะโพกฟรีค่ะ ด้านบนเป็นลูกไม้เลย พี่ๆใส่บาร์หรือใส่แปะจุ ใส่แล้วมันดูเซ็กซี่มาก ด้านหลังของเขานะคะ เป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะพี่ๆ ยาวจนมาถึงตรงนี้เลย นี่ ยาวจนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ น่ารักมาก พี่ๆคนไหนนะกำลังเลือดร้อนแรงนะ ใส่สีแดงไปเลยค่ะ ไปตัวต่อไป ตัวนี้ก็สวยอีกแล้ว ตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ 34 เอว 32 สะโพกฟรีค่ะ อกอยู่ที่ 34 เอว 32 สะโพกฟรีนะ ด้านบนของเขานะคะจะเป็นผ้าบางๆนะ ด้านล่างจะเป็นผ้าที่เนื้อดีมากค่ะ แล้วก็มีการเล่นลายตัดลงมาทำให้หุ่นเราอ่ะมันดูเสียมันดูผอมมันดูเพรียวค่ะพี่ๆค่ะ นี่พี่ๆเห็นไหมลายของเขาสวยมาก พี่ๆนะคะ ชอบตัวนี้มารับน้องไปได้เลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะ เหมาะสำหรับใส่อยู่บ้านหรือใส่ออกงานกับเสื้อคลุมสักตัวค่ะ ตัวนี้นะคะ อกของเขานะคะ อยู่ที่ 32 เอวอยู่ที่ 56หนูขออภัยค่ะ อกอยู่ที่ 32 นะคะ เอวอยู่ที่ 36 สะโพก 40 ค่ะ สวยๆ เก๋ๆ เลยพี่ๆ ดูสิ เสื้อคลุมสักตัวใส่ออกนอกบ้าน เซ็กซี่มาก ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะ อกอยู่ที่ 32 เอว 28 สะโพก 34 ค่ะ อกอยู่ที่ 32 เอว 28 สะโพก 34 ค่ะ เป็นเดรสเสื้อกล้ามหน่อยๆนะคะ นี่ด้านข้างเขามีกระดุมขออภัยค่ะ เขามีซิปซ่อนตะเข็บนะคะ เป็นผ้าทูโทน เป็นผ้าสองสีสวยมากๆ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอกอยู่ที่ 32 นะคะ เอวอยู่ที่ 28 สะโพกอยู่ที่ 42 ค่ะพี่ๆ เป็นสีแดงแรงฤทธิ์เลยค่ะ เลยเข่าขึ้นมาหน่อยนะคะกำลังสุภาพเลย ตัวนี้ถ้าสมมุติเราใส่ไปทำงานหนูว่ามันก็ไม่ได้ดูแบบว่า ดูเด่นจนเกินไปนะ เพราะหนูรู้สึกว่าสีแดงสมัยเนี้ย มันเป็นสีที่เราชอบใส่กันดีกว่าเนาะนี่มีการแต่งกระดุมค่ะ แต่งกระดุมสวยมากๆ แล้วก็กระโปรงของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ด้านล่างของเขานะคะ มีแต่งเป็นหางปลาให้ด้วยสวยอีกแล้วอ่ะมีซิปซ่อนตะเข็บนะคะ สีแดงตัวนี้ ตัวต่อไปเลยค่ะ อู้ ตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ 34 นะคะ เอว 26 สะโพก 46 ค่ะ เป็นมินิเดรสเสื้อกล้ามหนาพี่ๆขาเป็นลายทางตรง น่ารัก ด้านหลังเขามีซิปซ่อนตะเข็บเหมือนกันนะคะ ด้านหลังของเขาจะมีซิปซ่อนตะเข็บนะ พี่ๆนะใส่กับ sport bra สักตัวนะคะ หรือเกาะอกสักตัวนะ สวยเลยตัวนี้ หนูว่าสวยมาก โอ้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกอยู่ที่ 36 เอวอยู่ที่ 28 สะโพกอยู่ที่ 50 ค่ะ อกอยู่ที่ 36 เอว 28 สะโพก 50 สวยๆเลย สวยๆหรูๆเลย ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บนะคะสำหรับสาวประมาณไซส์ M กำลังใส่สวยค่ะ สาวไซส์ M ใส่สวยนะตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะจะเป็นสาวเรียบร้อยไปเลย อกอยู่ที่ 36 ค่ะ เอวอยู่ที่ 30 สะโพกอยู่ที่ 50 ค่ะ อก 36 เอว 30 สะโพก 50 นะคะ อยากใส่ไปวัด ใส่ไปทำบุญ ใส่ออกงาน น่ารักมาก ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ผ้าของเขานะคะจะเป็นผ้าอย่างเงี้ย หนูให้ดู เป็นผ้าแบบนิ่มๆขึ้นมาหน่อยค่ะ น่ารักมาก เลยเข่าขึ้นมานิดนึง ไม่ถือว่าโป๊นะคะกำลังสุภาพเลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ว้าว น่ารักจัง ตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ 36 เอว 34 สะโพก 46 ค่ะ อกอยู่ที่ 36 เอว 34 สะโพก 46 นะ สวยๆเลยค่ะ เป็นเหมือนมีเสื้อ 2 ตัวนะ ด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ แต่เขาเป็นเดรสนะคะ มีการแต่งกระดุมค่ะคุณพี่ๆแต่งกระดุม มีการแต่งกระเป๋าที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ประมาณเข่าค่ะ คุณพี่ๆขากำลังสวยเลย หนูให้ดูด้านหลัง หนูให้ดูด้านหน้าค่ะ พี่ๆคนไหนนะ อยากมารับน้องไปใส่นะคะทักหาหนูได้เลยนะคะ พี่ๆกำลังมองหาความคุ้มค่าในการที่จะซื้อเสื้อผ้าสักตัวหนึ่งหนูว่าเดรสเนี่ยคือตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าชิ้นใหญ่แล้วราคาแค่ 69 บาท แทบจะไม่มีที่ไหนขายเลยนะ งานราคาหลักสิบคุณภาพหลักร้อยหลักพันหายากค่ะคุณพี่ๆขา ตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ 36 เอว 32 สะโพก 48 ค่ะ อก 36 เอว 32 สะโพก 48 สวยๆเลย สีแดงลายลูกไม้นะคะ มีการแต่งเพชรที่คอค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บเหมือนเดิมค่ะ น่ารักจัง ให้ดู ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้หรูๆเลยค่ะ คุณพี่ๆขาหนูให้ดูเขาแต่งลาย ตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ 38 เอว 32 สะโพก 44 อก 38 เอว 32 สะโพก 44 ค่ะ เป็นสีดำท่อนล่างนะคะ ท่อนบนจะเหมือนแบบผ้าชีฟองหน่อยๆนะคะ เป็นผ้าตะข่ายนิดๆเนาะ แล้วก็มีการ สกรีนลายลงไปอะค่ะ น่ารักน่ารักเลยค่ะ คุณพี่เหมือนผ้าสองชิ้น เป็นผ้ายืดนะคะ ด้านบนใส่สบายมาก ตัวต่อไปค่ะ อันนี้สำหรับสาวที่แบบว่า ทะมัดทะแมงนะคะ คุณพี่พี่ขา อก 36 เอว 36 สะโพก 48 อก 36 เอว 36 สะโพก 48 สวยๆเลยค่ะ นี่ด้านข้างของเขานะคะ จะมีตัวที่ ทำให้เอวอ่ะ มันดูสมอกลงอะค่ะ ตัวยึดเอวดีกว่าเนาะหนูเรียกแบบนี้ถูกหรือเปล่า สวยๆเลยค่ะ คุณพี่พี่ขาตัวละ 69 บาท เหมือนผ้าสองชิ้นค่ะ เหมือนผ้าสองชิ้นเลยนะ ตัวต่อไปค่ะ หนูภูมิใจนำเสนอมาก สวยมาก นี่พี่ๆดูลายเขาก่อน ลายอะไร ลายไพ่หรือเปล่า ใช่แหละหนูว่า มาตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกอยู่ที่ 32 เอว 30 สะโพกฟรี อก 32 เอว 30 สะโพกฟรี สวยมาก ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บนะคะ มีซิปซ่อนตะเข็บนะ มีการเย็บแต่งอย่างเงี้ย สวยมากๆเลยค่ะ คุณพี่ๆคุณพี่ๆคนไหนใส่ได้นะคะ มารับน้องไปอยู่ด้วยได้เลยนะ ตัวต่อไปค่ะ คุณหนูคุณใจมาก ตัวนี้อก 34 เอว 32 สะโพก 40 อก 34 เอว 32 สะโพก 40 นะ คุณหนูมาก พี่ๆดู พี่ๆดู ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บนะคะ เป็นสายเดี่ยวเสี่ยวหลุดหน่อยๆนะ สีกำลังสวยเลย สีกำลังสวยเลยค่ะ คุณพี่ๆค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ เป็นเดทที่สุภาพมากๆ เป็นเดทที่สุภาพมากๆค่ะ ใส่กับเสื้อคลุมสีดำ หรือเสื้อสูทสีดำนะคะ สวยๆเลย ตัวนี้อก 36 เอว 30 สะโพก 58 อก 36 เอว 30 สะโพก 58 นะคะ สวยๆเลยค่ะคุณพี่ๆ หนูให้ดูชัดๆ ผ้าของเขา ผ้าของเขาสวยมาก ตัวต่อไปเลยค่ะ ว้าว colorful เวอร์ตัวนี้นะคะ อก 34 เอว 28 สะโพก 42 อก 34 เอว 28 สะโพก 42 นะ เลยเข่ามานิดนึงค่ะกำลังสวยเลย ตัวนี้ซิปซ่อนตะเข็บเหมือนเดิม เป็นผ้าคล้ายๆชีฟองค่ะ ตัวนี้ผ้าคล้ายๆชีฟองนะ ใส่สบายมาก พี่ๆคนไหนใส่ได้อยากรับน้องมารับไปได้เลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ อู้ตัวนี้นะคะ คุณหนูมาก ตัวนี้นะคะเขาจะเล่นลายพื้นของเขาจะเป็นสีดำ มีการตัดลายเล็กๆ เป็นสีขาวนะคะ เป็นคอปกคอบัวค่ะคุณพี่ๆตัวนี้อก 34 เอว 28 สะโพก 44 อก 34 เอว 28 สะโพก 44 พี่ๆคนไหนนะชอบนะมารับตัวนี้ไปได้เลยค่ะ มีซิปซ่อนตะเข็บเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้ามนะ มีซิปซ่อนตะเข็บสวยมากๆค่ะ มีการแต่งกระเป๋าด้านข้างเหมือนเดิมนะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะอก 34 เอว 30 สะโพกฟรี อก 34 เอว 30 สะโพกฟรีค่ะ ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บเหมือนเดิมค่ะ สวยๆเลยค่ะคุณพี่ ตัวนี้ให้ความรู้สึกเหมือนมีผ้า2ชิ้นนะคะ มีผ้า2ชิ้นจริงๆด้วย สวยๆเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำ ดำเข้ม ดำสนิทเลย อกอยู่ที่ 36 เอว 30 สะโพกฟรี อกอยู่ที่ 36 เอว 30 สะโพกฟรีนะคะ พี่หนูจะให้ดู detail ของเขา ด้านหลังคือเซ็กซี่มาก นี่พี่ดู เซ็กซี่เวอร์เลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ อก 34 เอว 30 สะโพก 48 อก 34 เอว 30 สะโพก 48 เป็นผ้ามันค่ะ เป็นผ้าที่ให้ความมันๆนะคุณพี่ ด้านหน้ากับด้านหลังไม่เท่ากันนะคะ ให้ความรู้สึกว่าเป็นเกลียวลงมาค่ะ มีการปักลายนะ งานปักนะคะตัวนี้ ด้านหลังเป็นซิปอย่างเงี้ยค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ ให้ความรู้สึกแบบว่าสวยไปอีกแบบนะคุณพี่ขา ตัวต่อไปเลยค่ะ อู้น่ารักมาก ตัวนี้นะคุณพี่กำลังหาชุดที่สุภาพในการใส่ไปงานขาวดำหรือใส่ไปงานราตรีกลางคืนนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลย อก 36 เอว 34 สะโพกฟรี อก 36 เอว 34 สะโพกฟรีค่ะ ประมาณเข่านะคะกำลังสุภาพเลยค่ะ คุณพี่ขา ประมาณเข่านะกำลังสุภาพเลยค่ะ ที่แขนนะคะมีการแต่งลูกไม้นะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้น่ารักจัง ตัวนี้อกอยู่ที่ 34 เอว 30 สะโพกฟรี อก 34 เอว 30 สะโพกฟรีค่ะ เป็นเสื้อกล้ามนะ เป็นมินิเดรสลงมาค่ะ มีซิปซ่อนตะเข็บนะคะ สวยๆเลยค่ะตัวนี้ ตัวต่อไปเลยค่ะ อู้น่ารักจัง ตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ 32 เอว 30 สะโพก 38 อก 32 เอว 30 สะโพก 38 ค่ะ คุณพี่ๆ ตัวนี้จะเป็นแขนประมาณ 4 ส่วนนะคะ ยาวประมาณเข่าค่ะ มีผ้าสองชั้นนะ มีการแต่งลูกเล่น มีผ้าสองชั้น มีผ้าสองชั้น มีการแต่งลูกเล่นนะคะ มีซับในให้ มีซิปซ่อนตะเข็บนะ สวยมาก ตัวนี้หรูมาก ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้สวยมาก หนูใช้คำว่าสวยกับคลิปวิดีโอนี้เปลืองมากเลยค่ะคุณพี่ๆ ตัวนี้อก 32 นะคะ เอว 28 สะโพก 38 อก 32 เอว 28 สะโพก 38 ใส่กับสูท ใส่กับสูทค่ะคุณพี่ๆ คือหรูเลิศมาก เนื้อผ้าก็ดีมากด้วยค่ะ คุณพี่ๆขา ตัวต่อไป โอ้เป็นคุณหนูอีกแล้ว หนูอัปเดตตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ คุณพี่ๆขาเป็นคุณหนูคุณใจมาก มีการแต่งระบายนะคะที่คอ มีการแต่งคอเป็นชั้นๆ มีการแต่งกระดุม ให้ความรู้สึกเหมือนเสื้อสองชิ้นนะคะ ตรงแขนก็มีกระดุมแต่งค่ะ ความยาวประมาณเข่านะคะ อก 34 เอว 38 สะโพก 42 อก 34 เอว 38 สะโพก 42 นะ พี่ๆคนไหนนะคะชอบนะ หรืออยากได้น้องไปครอบครองนะคะ ทักหาหนูได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้หนูก็อัปเดตเสื้อเดรสขออภัยค่ะ ชุดเดรสแฟชั่นให้คุณพี่ครบแล้วนะคะ พี่ๆคนไหนชอบนะคะ สามารถโทรหาหนู LINE หาหนูได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กราบขอบพระคุณค่ะ